ครับครับตอนนี้ผมอยู่ใน Lexus แอล เอ็ม นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดครับ มาจัดชุดอะไรครับ วันนี้นะครับลูกค้ามีปัญหาในเรื่องของจุดอับตอน สาม นะครับ เราจะแก้จุดอับตอน สาม ด้วย MOREL VIRTUS หกศูนย์สอง ครับ โอเคครับ เสียงสุดยอดขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมครับ สักครู่เดียว โอเคครับ MOREL VIRTUS นะครับ ก็ลงไปที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ โอเคครับ แล้วเราก็อยู่ใน Lexus แอล เอ็ม เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แก้ไขจุดอับตอนหลังเลยครับ
He was so, so beautiful, beautiful to my eyes from the moment I saw him. The sun filled the sky. How could I tell him what I so clearly could see? Though I longed for him and others trusted me completely, so I never could be free.
MOREL VIRTUS ครับ
It was so, so beautiful, knowing now that he cares. I will always remember moments that we shared.
โอเคครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจงานติดตั้งระบบแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อผมได้นะครับ ผม GOLF นะครับ ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า แปด หก หนึ่ง หก แปด ขอบคุณคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ แล้วรอชมในคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ